มาแปลใครจะเปิดเจอลูกที่ออกมา
เลขที่ออกค่ะ
<laughs> ลูกที่
โอเคเอาใหม่นะคะ หนึ่งสอง
มาแปลใครจะเปิดเจอเลขที่ออกมา
มาค่ะ
อืม
จึ๊บ
อืม
จึ๊บ
อืม
จึ๊บจึ๊บโอเคยายแปรได้จกแล้วก็ได้เปิดก่อนค่ะ
จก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 สามค่ะ
เบอร์สามค่ะอ่ะยายแปรหา
หก สามนะแม่
เบอร์หนึ่งไม่ใช่ค่ะ
โอ้ย
ยายเลี่ยนจ้ะ
เอาเบอร์สาม
เบอร์สิบค่ะ
ต้องเรียนเจ้าเป็นหยังสามค่ะไอ้คนคนเยี่ยวหยอดแล้วนะวะ
โอเค มายายแปรได้ลุ้นรางวัลจ้า
โอ
ผู้ได้
้
ครั้งแรกก็ได้เลย
เสย
ไปทางไหนล่ะท่องเรียน
สีชมพูไหนโชว์กล้อง
ไป
ส้มพูค่ะ
หน่อยค่ะโอเคเก็บไว้เลยค่ะยัดใส่ถุงไว้ค่ะ
โอ้
มา
เอา
ต่อไป
เราจะไม่แน่มึงหนาคอย
เลขที่ออกเลขแปดจ้า
เลขแปดจ้ามาเป่ายิงฉุบก่อนใครจะได้เปิดก่อน
มาศพ
ซึบ
อืออือโอ้
ยายแปรได้เปิดก่อนค่ะ
สองค่ะ
เบอร์สองค่ะ
เอาไปเรียน
เลขแปดอยู่ไสวะ
เบอร์หกค่ะ
หกค่ะ
หกแปดค่ะโอห้า
เจ็ด เอา
จำด้วยนะคะจำด้วยนะว่าเลข
โอ้
แปดค่ะ
ย
ยายแปรได้อีกแล้ว จำด้วยนะคะว่าเลขไหนอยู่ไหนนะเพราะว่าเราจะจกได้เลขอะไรมันขึ้นอยู่กับ
โอ้ยไม่มีค่ะ
ไม่มีโบเบอ่ะยายแปรจกค่ะ
แปรจับ
โจ๊ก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 เจ็ดค่ะ
เบอร์เจ็ด
ว้าว
ผู้ใดชนะได้จกมาเป่ายิงสุบ เป่ายิงสุบ
ว้าว
ยายเรียนสิจำได้เปล่า จำไม่ได้หรอกเขาตาตาสิ
ว้าว
ได้อยู่ค่ะ
แตงตะแลงแตงแตงแล้วตะแลงแตงแตง ว้าว
บ่ได้
โบเบะต่อไปค่ะจกเลขจ้ะ เบอร์อะไรจ๊ะ
หก
ไหนคะเบอร์เก้า
ที่ได้เก้าติ
ขอขอกล้องไปขอกล้องเนี่ย
เอาเอาหัว
ให้กล้องเบอร์เลยโอเคจ้ะเบอร์เก้าจ้ะ
เก้าค่ะ
ปอเย็กซุบ ซุบโอ้ปาด
จะใส่น้อเลขเก้าเนาะ
ขึ้นไปเลี่ยนเป่ายิงซุปมาใหม่
ศูนย์
เบอร์ศูนย์ไม่ใช่ค่ะ
สิบค่ะ
สิบไม่ใช่ค่ะ
สิบอยู่นี่
สิบเหรียญอยู่สิบอยู่หัน
เก้าอยู่ไหน เบอร์ห้าไม่ใช่จ้ะเก้าอยู่ไหนเบอร์อันนั้นเบอร์หกจ้ะ
ห้า
เอามาเล่น เจ็ด
ดีให้จับดูเถอะเกียรตินี่
จ้ะ เอาขึ้นได้เป่าแล้ววังเออขึ้นได้เจาะแล้วค่ะหนึ่งค่ะ
เอา นี่เนี่ยนะโอ้ยเลขสองมาเมียน
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
อืมหอมมาแล้วเด้อ
อันไหนยังไม่เปิดอันไหนยังไม่เปิดจะมีหรือเปล่า
โอ้ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์
เอาแม่เลียนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สามแสดงว่า
อืม
เหลือไม่กี่อัน
ไม่ต้องแสดงหรอกค่ะกรรมการเพราะว่าที่อยู่กันนี่ไม่มีสมองเลย
เปิดดูค่ะ ใช่หรือเปล่าเบอร์สิบ
โอ้ยเปิดยุสิบนี่
อะไรคะ
สี่
สี่ค่ะ หนึ่งค่ะ
หนึ่งเอาเปิดลงไปอันเดียวนั่น
อะไรคะ
สาม
ว้าย
สาม
เปิดมันทุกอันนั่นสองเอา
เปิดสองเดือน
แปดเอาเอาเอาเจ็ดเอา
ยายเรียนได้ค่ะ
อ้าวฮบโอ้
เอา มันมาขึ้นฟอร์มาวันไหน ยายเรียน
อีพ่ออีแม่เอ้ย
ตึงตึงตึง
บ่คือ
เก็บไปใส่ถุงไว้จ้าใส่ถุงไว้โอเค
บ่บ่คือพ่อแม่นบ่ว่าเจ้าของเอาตาไผจกนี่
ตาเธอว่าแม่นตี
มา
ตาไผจกกับซ้ำเก่าละเฮาเรียนอ๊บ
เบอร์
ห้าค่ะ
เบอร์ห้า
มา นี่แม่
จึ๊บ
พูดอยู่
จึ๊บ
โว้ย
หาอยู่ไส
ยายเรียนเก่งจ้ะ
หาอยู่ไสแปร
เบอร์ห้าอยู่ไหน
โอ้ยขอคือลืม
ค่อยกระจำบ่ได้
หนึ่งสองสาม
สี่ห้า เจ็ด
เจ็ด
เอ้ยจับตะเล็กเก็บขึ้นมา เอาเธอเอาเลย
ห้าอยู่ไหน
แปดเอาจับลงไปแปดนั่น
แปด
สิบค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งค่ะ สามค่ะ
มันอยู่ใส่เลขหาวะ
สองค่ะ
สอง
ค่ะ
ห้า ตึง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 
โอ้
ว้าว
บ่ได้
ได้บ่
โบเบ๋
บ่เบ
เจ้าไปจับ
ล้วงค่ะล้วง ล้วงไปล้วงไป
เอาโอ้
โอ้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 
เอาเลยค่ะเอาเลยเอามาเอามาเล่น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 ค่ะเล่นเล่นเล่น
โอ้ยอ่าอ่าล้มล้มอย่าลุก
สี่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 
ข้ารถ
นะคะ
สี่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 
เอาโอเค
เบอร์สี่มา
เป่ายิงชุบค่ะเป่ายิงซุปเป่ายิง
มันเฮ็ดหยัง
เป่ายิงซุปมันเป็นสูตรซุปโอ้ยายแปรค่ะ
สี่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 
สี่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 อยู่นะ
สี่อยู่นี่โอ้สวง
เบอร์สองค่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเด้อ
คือมั่นใจนะ
ว้า
ตึงอ่ะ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 
ว้า ด เมาหมดคักโอ้
อ่ะดึงทม
แดงมาแล้ว
ดึงดึงดึงมาแล้วดึงดึง
ปาดเลียน จุคือคักขึ้นแน่แท้
ตึง
เดาเดา
มาหันเจ้าเด้นอจก
เดา
แม่นบ่
แมนแมนแมน
เดาเดาเดาจกค่ะจกเลขค่ะ
เลข
เลขสิบค่ะ
ค่ะใครจะได้
สิบ
หาก่อนนะคะ
มา
เอ้า
ซุปโอเค
แหม่มันนี่คือบ่มีความจำเถอะเนาะมื้อนี่
เรียกอย่างเธอ
อยู่ไหน
สิบเด้
ดี
ว้า
โอ้
วได้ค่ะ
เธอจำได้อยู่จำแม่นอยู่
จำไม่ค่อยดีค่ะ
โป้งเปลวแวว
มีดยิงเต็งเบอร์หยังเรียน
หนึ่ง
เบอร์หนึ่งจ้ะมา
มาป้าโอ้
โอ้จอด เที่ยวเดียวจอดหนึ่งอยู่ไหน ไม่ใช่ค่ะ
เก้า
ห้าไม่ใช่จ้าหนึ่งอยู่ไหนโอเค ยายแปรได้จ้า
หนึ่งอยู่นี่
มา สืบสืบสืบ
โอ้
โอ้ได้อยู่
มาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้ววันนี้เหลือ
เดี๋ยวจังลูกมาเธอ
เธอได้กี่ลูกอ่ะ
ได้สอง
ก็เหลืออีกลูกหนึ่งเพราะว่า
เห
เคมา
ฉันก็ได้สอง
รอมาโจก
สุดท้ายใครจะได้หา
ค่ะ
โจกนะคะ
ให้ยายแปรจบบ้างค่ะ
โอ้ให้คุณโจกค่ะ
โจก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 แปดแม่
เรียกอย่างเธอ
มันนี่แปด
แปด โอ้ รู้แล้วโอ้ยยายเรียนเตรียมการยายเรียนมาจำได้ว่า
พูดแล้ว ว้าว ว้าว ว้าว
อ้าวป้าผู้ใดว่ายายเรียนสมองบ่ดี
บ้านจะเรียนสมองดีเด้อ
ว้าวโบเบะมาต่อค่ะจบ
แม่บ่มีซ้ำ
จะจกจกมา
ยายเรียน
ดูสิคะเลขอะไร
ตัวอะไรคะให้กล้องดูให้กล้อง
เลขห้า
ห้าค่ะ
ดูห้าจ้ะ โอ้ห้ารู้แล้วว่าห้า
โห
โอ้
หาอยู่ใส่วะ หาอยู่ใส่นอ โอ้ย
หนึ่งค่ะ
เอาไปเล่น
หาอยู่ไหน หาอยู่ไหนสี่ค่ะ โอ้ ยายแปรค่ะ
โอ้ย
หาดูหาดู ก็ได้
โอ้
มีบอเธอ
ย
โอเคมาต่อต่อต่อ
สองลูกไม่รู้ใคร
จี ให้ฉันจับเนาะฉันคือเธอจับ
ผู้ใดจบก็ได้ค่ะว่าสำคัญ
เอามาเออ
สำคัญที่ใครเปิดเจอ
ใครจกก็ได้ไม่สังคังนี่ยังนั่นสอง
เลขจ่อง
นะคะ
มาเลข
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องดูก่อน
เห็นบ่คะ
กล้องไม่เจอค่ะ
เลขสองค่ะ
โอเค เลขสองค่ะ
มา
ซื้อ
พริ้ว
โอ๊ยจะมันสร้างมันเป่ายิงฉุบให้
โอ้
สองอยู่ใส่
น้องอยุไสเอา
สองอยู่ใส่เธอ
มันเปิดแปดรอบแล้วเฮ้ยมันเป็นเมากับบลูอยู่ใส่
เอานี่ดอกเด้อ
สี
สี่อีก่แล้ว
ยังไม่ใช่ค่ะ
สามเทียกับสี่เทียอยู่นี่ละ โอ้ได้แต่สี่ลืม <laughs> จกสามเทีย
เฮ้ย ศูนย์ค่ะ
สอง ห้า
ห้าค่ะ ถูกต้องคะ
เฮ้ยเธอคือ่เจ๋งเถอะวะ
มาเรามาหากัน หน่วยสุดท้ายของเราจะอยู่ไหน ซื้อ
ได้
โอ
ห้มดหมดหมดหมด
หมดแล้วมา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 ดูจิ้มดูสิจะได้อีหยัง
แล้วงั้นเรามาลุ้นรางวัลกันเลยนะคะ
จิ้ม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 และจิ้มจิ้ม
ได้อะไรเอ่ยเอามาสิ
ของยายแปรได้สีอะไรบ้างจ๊ะ สีน้ำเงินสีแดงยายแปรได้สามปาดคืออยู่คนละทางเลยนั่น บ่แม่น
โอ้ของใครของมัน
ใช่
แม่น
ของเรียนเอาก่อน
แล้ว
เอาคนละอย่างเอ้ยจิ้มไป
จิ้มคนละเทีย
จิ้มคนละลูกค่ะ
เลยจ้ะ
โอ้
ยายแปรได้ห้าร้อยจ้าคือบอกว่าจิ้มคนละเทียคือจิ้มพร้อมกันยายแปรห้าร้อยจ้า
ป้าเธอคือเหมาค่ะเธอ ห้าสิบ
โอเค
นั่นร้อยห้าสิบ
เหรียญอยู่ข้างหลังจ้า
ปาด
เหรียญอยู่ดากจ้ายายแปร
อยู่ใส่ละเธอ
ไปใส่ กระบ่มุมเหรียญสิบเจ็บเล็กผสมน้อย
โอเซ
ร้อยห้าสิบ
หก
ตึงตึงตึง